เนยได้อยู่
รู้จักแล้ว
สบายดีพี่น้องสบาย
ข้างไหน
ทางแม่น่ะ
ดีพ่อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตอนแรง
ถ้าก็อยู่ทางแม่น่ะ ถ้าก็อีแม่
เลย
ๆมื่อนี้พี่น้องเอ้ย
มสองคน
ฮะ
มากับเด็กๆกันนั่งเรียนกันบันอหย่าง
สบายดีป่าลุง
น้องเนย
ตาลุง
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะเนี่ย
จากอีหยังก็เพิ่นดอก
เอาไหมสบายดีป่าลุง
สบายดีปะลุง
อืมคือตัว
อืมลงนะ
อยู่กับเด็กๆพี่น้องเอ้ย
เรื่องรางฮักอะเละเล่นแล้วห่าเก็บโตเลือดหออกเลย
อัน
น้องหลีจะเห็นยังมื่อนี้สิมาถามน้องเนยน้องเนย
หยุดก่อนเลย
สิถาม เนยจ๋านี่นายสิถาม
นะพอสิถามยัง
น้องเนยกับน้องหลีอยากได้แม่ใหม่อยู่บ่ฮะ
บ่
ถามคักๆให้พี่น้องนะ <coughs> อยากได้อยู่แม่ใหม่
บ่
พอสิมีเมียใหม่แล้ว
เอาอยู่
บ่
พอว่ะ
เอาบ่แม่ใหม่
บ่
ถ้าอยากเอา
เป็นหยังคือบ่เอา
อืม
ถ้าอยากเอาแม่ใหม่
เอา
โอ้ครับพ่อบอกอย่าเอาแม่ใหม่
อยากเอาแม่ใหม่ไปให้ให้พ่อพ่อหาให้เด้อ
หายเจ้า
อ่า
มึงเจ้าให้
เอาไหมแม่ใหม่นะ
หายเอาแม่
บ่
เป็นหยัง
น้ำ
เอาแม่น้ำมาคือเก่า
เป็นหยังคืออยากได้แม่น้ำ
ถ้าอยากเอา
แม่น้ำหาใจดีแล้วก็งาม
ถ้าอยากเอา
อืม
อ
แม่น้ำคือืเก่า
ม
เอ้าแม่ใหม่เพิ่นมีเงินให้กินคู่มือได้
บ่บ่เอา
ถ้าอยากเอาแม่น้ำถ้าอยากเอาแม่น้ำบ่
ได้โทรศัพท์ให้ผู้ละเครื่องพร้อม
เนยได้สะ
เอา เอาแม่น้ำ
อืมอันแม่ใหม่มีโทรศัพท์ให้ค่ะวะ
อ่า มีเงินให้กินซื้อนมอยู่คู่มือพร้อม
เมื่อกี้พ่อพ่อไปรักคุยกับผู้สาวแม่นบ่
ฮะ
บ่ให้ลูกๆไปน้ำได้ยินข่าวพี่น้อง
บ่ให้ลูกไปนำสลักคุยมาตกลงกันแล้วแหละ
ถ้าอยากเอาแม่มาถ้าอยากเอาแม่น้ำ
อือหือ
เอาอยู่บ่คันเอาอะไรก็ตกลงมาจับมือ
บ่เอา
บ่
ตกลงมา
บ่เอาบ่เอา
ถ้าบ่เอา
มา
บ่เอา
บ่เอาเอา
เอาบ่เนย
เอา เอาบ่
แต่บ่เช้าสนใจขนาดได้ มีเงินให้ได้
เอามีเงินให้พร้อมได้
เดี๋ยวแม่มเห็ดเฮาตัวนี้
บ่เอาบ่
มันคือ
ฟ้องฟ้องเออ
เอาอยู่
อืม
มีเงินให้พร้อมโทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆเพ่
อืม อืม
ว่าเอาติเป็นหยัง
อยากได้เลยเนาะ
เอาถามมันบ่เอาจ่อยพี่น้อย
อื ม
ถามเด็กๆก็บ่เอาจ่อย
คันงามได้สะงามก็บ่เอา
งามได้
บ่เอา
สองคนเลยผู้สาวนะ
สองคน
บ่เอา
ว่านี่พี่น้อง น้องนีดเล่าดูเพิ่นเอาเฮ็ดหยัง
สาม
อันถามผู้สาวว่ามาแต่ไสเฮ้ยเออแม่นบ่
ไอ้เข้มไอ้เข้มเอาไอ้
มือ
รัก
เข้ม
รัก
เอาใหม่ตัวนี้ขึ้นในในอยู่เหลือมันเด้งดัง
ดังดัง
อยาก
เด้งดัง
อยากหาใหม่ๆให้ก็บ่เอา
บ่เอา
แม่นบ่เมื่อวานนี่พ่อคุยกับผู้สาวบ่เนยไปกินเพลินน่ะบอกว่าดูแม่นอยู่แม่นอยู่ อยากหอจ้ะ
นางแบะ
เออนางแบะนางแบะนางแบะว่ะ
เออ เด่นโคตรคักเลยเดี๋ยวมันเดืองด่าง
นางแบะ
เจ้ากับตัวแม่
นางแบะนางแบะไงพี่น้อง
เป็นอีบ้า
ถามเด็ก
เล่นอีกว่า
น้องเนยบอกบ่เอาบ่เอาแม่น้ำบ่อืม
คันบ่เห็นแม่สิเป็นจั่งใดเออพ่อใหม่เด้สิเอาบ่
อายุพอไหมสะ อืม
ฮะ
อายุพอไหม
อยากเอาอยู่บ่าวใหม่
อืม
อีแม่ก็เฮ็ดแต่ห้างขอโทษน้องแม่
อือหือ
อ้าว
ทำไมกูเป็นสาเหตุอยู่เรื่องเลยกูเรื่อง
อ้าว พ่อใหม่ก็บ่เอาติ
มีพอไหมหรือใด
มีพ่อใหม่แล้วเด้อหั้นเด้อ
พามาให้เบิ่ง
เจ้าน่ะมีผู้ไปเร็วๆ
อืม
เจ้าหะเลยสิเอา
เสียวยังก็
เจ้าหะเลยสิเอาเมียใหม่
นานแม่นบ่
เสร็จป่านี่เข้าประเทศเต็มเต็มตาปีหนังคุยกันอ่า
อีนุ่ยก็สิเอาผัว
อ้าวไผจะผัวน่ะคำพ้องนี่
อีนุ อีนุยพ่ออืม
เอาพร้อมสิไปเอาผัวบ่
อืม
อ้าวเพิ่นสิอื้อ
แล้วสิไปหาผัวใหม่ว่ะ
คิดนะคะก็บ่เอาใหม่ๆเท่านั้นแหละ
อืม
มัน
งามสุดาก็บ่เอา
โคตรงามเลยมีเงินให้พ่อ
มีรถให้ได้
เนื้อขาวสุดาก็บ่เอา
มีโทรศัพท์ให้พ่อ
ใจดีสุดาก็บ่เอา มีรถวีโก้หาร้อยคันฮักก็บ่เอา
มีรถไหนจะเอาบ่
โอ้มีรถใหญ่ก็เอาบ่
บ่เอา
ถ้ามีรถใหญ่ได้ค่ะ
ลิฟ
บ่เอา
อ้าวเจ้าคือมีรถใหญ่
บ่
เป็นหยัง
พาไปเที่ยวสวรรค์โหไป
พาไปเที่ยวฮอบทีบเลย
ไปเล่นน้ำทะเล
บ่
แจกเงินมื้อละแสน
บ่ เฮาสิอยู่ในอีเมใหม่
แจกเงินมื้อละแสนกีบ
เฮาสิอยู่ในอีเมน้ำกับอีเมใหม่
แจกเงินมื้อละแสนกีบเอาบ่
บ่บ่อยากได้
อา เต้อ
เอาหาเลยเอาบ่
บ่
อ้าว
นานพอดีคือต่อพี่น้อง
เอาเงินบ่เอาร้อยแลนบ่
เดี๋ยวไป
อิหยังมันว่าอิหยัง
ไปจ้างอีกได้ เลยเรียน
ร้อยเรียนร้อยเรียนบ่
เป็นได้ร้อยเหรียญน่ะ
เอาเรียนบ่
บ่ยังวะ
เอาผมยาวบ่
บ่
เอาเสียบ่
บ่
ฮะ
อืมบ่บ่
เอารถถีบบ่
อืมใหม่ๆบ่งาม
เอารถจักรบ่
บ่
พ่อมีรถถีบ
ถ้าบ่ได้อยู่นำแม่น้ำนี่รู้สึกจั่งใด
เอารถไปแม่น้ำ
ไปกินหอยแม่นะ
เด้อแม่น้ำบ่มาหาเด้
เออแม่น้ำบ่มาหานี่สิความรู้สึกแนวใด
อยากกินหอย
สิบ่ให้มาเดือนหนึ่งแล้วบัดนี้
อืม
สิบ่ไปรับเดือนหนึ่งเลย
เฮ้ยฮักอะฮักอะ
กี่นาทีแป้งสิ
ฮักอะเอารถจะไปเอาบัดนี้
บ่ไปรับเดือนหนึ่งบ่เห็นอีกบ่ให้บ่ให้เห็นกันเดือนหนึ่ง
พร้อม
ให้มันทีเลย
ฮักอะบ่มาหาเจ้าบัดนี้
เดือนหนึ่งเนยคันแม่น้ำบ่มาหาเดือนหนึ่งนี่สิคิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่บ่
นะฮัก
หือ
คิดฮอด
กินฮะ
อยากให้มาหาคู่มืออยู่บ่
อืมอืม
ป้าอยากมาให้มาหาคู่มือ <laughs> เดี๋ยวสิพาลงไปเกี่ยวข้าวอะไรแหละ
สิไปเลยไปเกี่ยวกับ ไปมัดผมมันแบะให้มันเห็นแต่ผมแบะไปลงเกี่ยวผมมันจะได้
อืมเกี่ยวตัดปุดปุดโลด
เริ่ม บุดบุดบุด
มา แท้หัวหลวนน้ำอีกละ
น้องเนยบอกว่าอยากได้แม่ใหม่หรืออยากได้แม่เก่า
แม่เก่า
อือหืออยากได้แม่เก่า
มื้อเช้านี่มาจักโมงเช้านี่
ตอนไหนอีพอไปหลักคุยกับผู้
เออ ลีดลีดนาห้าลงจำพานหกโมง
อืมไปรีบมาแต่หกโมงพูเนยเลยจ้ะ
อ้าวหมู
เนยนี่สิมาเจ็ดโมงจังเนาะ
อืมอืม
ห้าเอามาหอดนะคะก็ลงไปเที่ยงห้าแล้วคุณก็ตามล้างเขาไปแล้วเราขึ้นมาแบบ
อืม เออคือมาแต่เช้าแท้นี่นะตื่นมาแต่มาแล้วจ้ะอื้อจะตัดอีกเท่าบัดนี้เด้อน่ะมานะแม่เออแม่มเราเพิ่นตัด
ตัดยากเลย
อืม
กี่ตัดทำไม
เพื่อนไปตัดเองเพื่อนไปเกลียนจน พี่เนาะ
หัวล้านบัดนี้เอ้ยบ่ได้ผู้บ่าวดอกบ่ได้ผู้บ่าวดอกคะแนนนี้นะผู้บ่าวบ่มักแล้ว
เละเนี่ยฮะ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 แม่ม
โอ้แบตเบิดทนๆนะ
บ่มีเน็ตดอกพี่น้องเอ้ยมันมันสัญญาณบ่มีบ้านเฮา
เปลี่ยนในเกมเลย เปลี่ยนยัง
พี่น้องอย่าฮู้ว่าน้องหลีดหนาคือไผ
น่าคือไผ
คือพ่อเต็มๆโอ้โกยนี่แหละคือพ่อครับวันยังพี่น้อย
แม่นบ่ พี่น้องจะฮู้ว่าน้องเนยน่าคือไผ
น้องเนยหนาคือไผเนย
เงยหน้าขึ้นมาสิ
บ่ฮู้จักพอมันบ่เคยเฮ็ดพอมันอีก
เขาว่าบ่ฮู้จักพ่อพ่ออีร้อยซื้อแนวไหน
อันนี้ขายขายก็พอมัน
บ่ฮู้ แม่นบ่
ดังนะพอมันคักคัก
อืม จังดึด
มีหูบบ่
ดัง เราเคยเห็นอยู่
มีหูบบ่ในหูบพ่ออีร้อยเห็นหูเห็นหูบอยู่
อืมพ่อบ่เห็น
มันก็เห็นผองอยู่เลย
บ่
เปิดเผยประวัติน้องเนยพี่น้อง
ไม่
กูกูก็คือการเหนื่อยเลยหาเลยเห็นแต่ยังน้อยพอเห็น
ไม่
น้องเนยมันก็เฮ้ยไม่คน
พอ
หมูตกใจเด้ไม่ใช่
น้องเนยเป็นลูกของใคร
เดี๋ยวมาซ่อนกูได้เลย
เนยเป็นลูกไผตอบมา
มานี่มานี่นี่มานี่
ตอบมา
มานี่แล้วทำไมผม
ตอบมาเนยเป็นลูกใคร
น้องเนยเป็นลูกใคร
น้องเนยอยู่กับใคร น้องเนยอยู่กับไผ
ยังบอกยังบอกให้บอกบ่ได้ยินบ่หูนะ
เบิ่งแน่พี่น้องหัวเพิ่นน่ะ
หัวเป็นหนอง
เป็นน้อง เพราะว่าเป็นทุกปีอันนี้นะ
อืม
นุ้ย
แก่เป็นยังร้อยหัวเขาจุกนี่
มันอยู่น้ำไผ่เลย
อืม
เออให้แม่มึงซื้อยาสระผมให้หน่อยเนยแบบสระผมหอมๆแบบหอมๆนั่นดิ
ของเด็กน้อยนี่ดิ
อืม
โอ้เมื่อกี้ต่างได้เลย
ไปบ่สิพาไปซื้อไปบ่
ไปเอาไปขี่
พามันไปซื้อนี่
อืม
จักเขาเจ้า
ข้ากสิไปอีก
สระผมให้หรือบ่สระก็ยังบ่รู้
จะไม่ยินแม่
ข้ากสิ
พี่น้องเอ้ยคือที่เห็นนี่แหละ ปล่อยปะน้ำก็บางมื้อก็บ่ได้อาบสุดเก่า
ขอให้ไปนะอีแม่ เดี๋ยวมึงเด้อ
อีพอไม่ได้ไป
สุดเก่าสุดเก่า
เรื่อยเลยเอาไป
อู้นมือใหม่เพื่อจะซื้อมาให้นี่
อืมซาสบู่ให้ซะบ่นี่
รีดเลิศอันอันข้อมือนี่
นี่เบิ่งแน่พี่น้องเป็นหนองในหัวนี่ทั้งหลังก็เป็นนี่
แบบใด เบิ่งอยู่ค่ะ
เป็นตุ่มเป็นหนอง
เป็นตุ่มเป็นหนอง
มันสิแบบ
จักเป็นอีหยังในในหนังหัวก็เป็นนะอู้ตามอัจฉริยภาพ
มันบ่ได้
ตามมันนั่นแหละ
ตามอัธยาศัยของเด็ก
อืม
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดูแลบ่ดีแล้วก็คือที่ที่เห็น
ขาดความอดอุ่นอดอบอุ่นเอาน่ะ
แล้วก็เป็น
จะสุขสารเป็นอยู่
คือที่เห็นนี่แหละ ก็สงสารเธออยู่นะ เธอก็เป็นเด็ก
เอาดีแล้วยังหูจ้าครัวหอมมึงดูแม่ดูมึงดูอืมหอมมันดี
น่านเนย
นั่น
แม่จะเอาผัวใหม่จะได้พ่อใหม่แล้ว
อืมเอาแม่แม่
น่ะเนยคันแม่มึงได้พ่อใหม่สิเป็นไดคันแม่น้ำได้พ่อใหม่นี่
อืมผมมันยาวเลย
บ่อยากได้อยู่พ่อใหม่
อืม
แม่น้ำสิเอาพ่อใหม่นี่อยากได้อยู่
แม่บ่อยากได้
อยากได้พ่อได้ซะ
จะได้พอได
อืมเดี๋ยวเอาแม่เนี่ย
เอ้าแม่น้ำมันสิหาพ่อใหม่ให้
อืม
บ่อยากได้ติ
จะได้อยุ
อืม
ทุ่มกระจูนเหนียวคือต่างเลยพี่น้องก็เขาก็บ่ได้ดูแลเนาะเมื่อคืนนี่ก็จนค่ำจนมืดจังได้มาหับเอาหลานเขาก็บ่กล้าให้บ่ก็บ่ได้เมื่อส่งซ้ำเพราะว่าอัน
บ่มีผู้อยู่เถียงบ่
มันมีพายุเที่ยงแล้วก็
มันก็เลยได้อยู่คนเดียว
หัก
แล้วก็ก็เลยได้ท่า
คันคันน้องคันเนยรับผู้เดียวน่ะเออคันมันคันรับได้ก็ยาแล้วเขาอยากไปใช้เขาไปเนาะอยู่เที่ยงก็
อืม
สงสารอยู่น้องเนยก็
สงสารเราก็เฮ็ดหยังบ่ได้
ทุ่งทาน
น้องเนยก็อยู่ไปตามอันอัธยาศัยของนาง
เบิ่งแม่สิมัดลุ่มๆให้ดอกแม่บ่มัดแน่นดอกหัวเพราะว่าหัวเป็นน้อง
ตื่นมาแล้วก็หาเลาะเล่นค่ำมาแล้วก็เมือนอน
ดีกัน
เถียงนานางก็แต่ว่านางก็รักแม่นางอยู่เห็นได้แล้วไห้นำแล่นนำเขา
เออติดกันเลย เนาะมันก็ใช้เลือดแค่สิว่ากันเนาะ
มันก็อยู่เคยอยู่นำอันแต่น้อยน้อยมันก็จื้อ
อืม
ไห้นำ
นี่ฮะ นี่ลีฮะสิได้เงินแล้วบ้านนี้
ปาติโถ
เขาบ่ให้ไปก็ไห้นำเขา เขาไล่มา <laughs> เฮ้ยเนยเอ้ย
มาหนึ่งห้าสิได้เงินได้หมดนี่ตกใจว่าครับ
แหละพี่น้อง
ไผ
เธอหิวนอนแล้วเบิ่งเธอหิวนอนเนาะแต่ละมื้อก็อยู่นี่แหละ
อยู่นำกันพี่น้องเอ้ยคันแม่น้ำมากก็แล่นมาหามาลัด
อยู่นำกัน แล่นมา ได้หยังก็กินนำกัน อยากหยังก็ซื้อให้กิน
อ่ะถามไป
อยากหยังอีกบัดนี้ฮะ
อยากกินหยังอีกบัดนี้
อยากหยังอีกบัดนี้
ถามน้องเนยดูอยากกินอิหยัง
อยากกินหยังสิซื้อให้กินนี่นี่หยัง
กินหยังก็ เดี๋ยวกินหยังบอกไปลุงดู
อ่า
ทอกกี้
อิหยังเอาเว้าใหม่
หมู
กินหมู
เออเพิ่นจะเพิ่นว่าสุ
หมู
อ่า
กี้หั่นเด้
เดี๋ยวกินสุกี้
กินสุกี้
กินหมู
เดี๋ยวกินหมู
กินหนู
อ่ะรอกันซะก่อนเดือนหน้าอย่างกินที่ที่เจ้าหาแม่แม่น้ำสิเลี้ยง
พี่
อืม
ต้น
น้องเอ้ยแจ้งเลยพี่น้อง
อืมแม่เฮาสิเรียกอยู่
ที่เจ้าหาเดือนหน้าพี่น้อง
หูนาทีสหายเด้อ
เดี๋ยวรอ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 เบิ่งได้อพี่น้องเด้อมาสู่
ที่เจ้าหาเดือนหน้าพี่น้อง
น้องเนย เบิ่งนี้
เป็นสิไข่
นอน
อยากนอน
อยากนอน
พี่ก็หอนหอนซะ
ใส่เป็นเป็นไข่เลยบ่จังนะ
บ๊ายบายไปลุงก่อน บ๊ายบายไปลุงก่อน สวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะ
น้องเนยบอกเอาแม่ใหม่สรุปแล้วหักแม่น้ำบ่หักอยู่แม่น้ำ
อืม
เอาดีๆหักหรือบ่หัก
อดีตเด้ อดีตหักแม่น้ำน้องเนยได้หักอยู่
หักก็กอดให้เบิ่งดูหักกัน
อือ กลับมาดู
กอดแม่ให้เบิ่งดูหักอะ
นี่นะนี่นะ
ขัดคอเพิ่น
เอาดีๆกอดแม่ให้เบิ่งดูก่อนว่าหักไว้
กอดจิปะบุคำพ้องเพิ่นมากอดแอวเป็นเด้อเดียงทางไอ้นี่ <laughs> กอดแอวไม่น่าเนยก็เลี้ยวเบิ่งอีกได้
อืม
สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
เราบ่เห็นหน้าซ้ำ
สวัสดีค่ะ
กอดแม่น้ำให้เบิ่งก่อน
อืม
ไว้
กอดอยู่บ่แม่น่ะ <laughs> ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม
ไปเลยพี่น้องอยู่กับเด็กๆนี่แหละไม่ได้ไป
บ๊ายบายจุ๊บไป
บ่ได้ไปเที่ยวบ่เล่นทางใดก็หรอกอยู่แถวไร่แถวนากับเด็กๆ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ